สวัสดีค่ะ ครัวแม่ตุ๊กกี้ค่ะ วันนี้แม่ตุ๊กกี้จะพาทุกคนไปทำชานมเย็นค่ะ เป็นสูตรที่แม่ตุ๊กกี้ใช้ทำขายทุกวันที่โรงเรียนนะคะ แม่ตุ๊กกี้ขายแก้วละสิบบาท สิบห้าบาท แล้วก็ยี่สิบบาทค่ะ เนี่ยนะคะ ใส่ไข่มุกฟรีค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเอาน้ำใส่หม้อนะคะ ประมาณ ห้า ลิตรถึง หก ลิตรนะคะ ตั้งเตาด้วยไฟแรงนะ หลังจากนั้นก็ใส่ผงชาแดงตรามือลงไปนะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ใส่ถุงชงเอาแช่ไว้ในหม้อเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำร้อนนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝารอให้หม้อเดือดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หม้อกำลังเดือดนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ เดี๋ยวชาของเราจะขมและเฝื่อนได้ค่ะ เนี่ยนะคะ เดือดประมาณนี้ก็พอค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ทัพพีค่ะ เนี่ยค่ะ ตักน้ำร้อนใส่เพื่อให้น้ำกับชาของเรา ร้อนทั่วถึงนะคะ แล้วก็ใช้ ทัพพีกดกด ก้นถุงชานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เขย่าเขย่า ทำแบบนี้สักประมาณ สองสาม รอบนะคะ แล้วแต่นะ หรือ สี่ห้ารอบก็ได้ค่ะ นี่แม่ตุ๊กกี้จะทำนาน จะทำนานหน่อย เพราะว่าแม่ตุ๊กกี้เสียดายชานะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูน้ำชาของเราก็ได้นะคะ เราก็ตักใส่กลับไปกลับมาอย่างนี้หลายๆรอบเลยค่ะ พยายามอย่าให้น้ำเดือดพล่านนะคะ เอาพอแบบเดือด เดือดน้ำร้อนเดือดก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ สังเกตสีชาของเราก็ได้แล้วค่ะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ หลังจากนั้นก็นำตะแกรงนะคะ มาลองแล้วก็กดกดเอาชา ที่ตกค้างในถุงชานิดนึงนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ น้ำชาของเรา หลังจากนั้นก็ใส่ครีมเทียมค่ะ ขนาด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว แม่ตุ๊กกี้ใส่หนึ่งกิโลนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็สามารถเพิ่มได้นะคะ แต่ใส่แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ รสชาติ แล้วก็คนให้น้ำ น้ำตาลละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ใส่นมข้นจืดลงไปเลยนะคะ ขนาด สามร้อยหกสิบเก้า มิลลิลิตร ค่ะ หนึ่งกระป๋องใส่หมดเลยนะคะ นมข้นจืดจะทำให้น้ำชาของเรา มีความมันนะคะ ใส่เยอะก็อร่อยค่ะ แต่สูตรนี้ก็ใส่หนึ่งกระป๋องก็พอแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เติมนมข้น นมข้นหวานนะคะ แม่ตุ๊กกี้ใส่ ห้าร้อยกรัมค่ะ ใส่ห้าร้อยกรัมความหวานกำลังพอดีค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย หลังจากนั้นก็ใช้ทัพพีคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ปิดเตาได้เลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย สำหรับในวันนี้แม่ตุ๊กกี้ก็จะ ต้มชาไว้ประมาณ สี่น้ำนะคะ จะมีนมชมพู ชาเย็น เนี่ยค่ะ ชาเขียว ชาเขียวเรายังไม่ได้ใส่นมนะคะ โกโก้ โกโก้เราก็ยังไม่ได้ใส่นมนะคะ แม่ตุ๊กกี้จะใส่นมตอนเช้านะคะ หลังจากที่น้ำชาเย็นแล้ว แต่ชานมเราจะใส่เลยเพราะว่าแม่ตุ๊กกี้ทำให้ทุกคนดูนะคะ นมชมพูก็ยังไม่ได้ใส่นะ นี่ค่ะ ตอนเช้าแม่ตุ๊กกี้ใส่นมเรียบร้อย แม่ตุ๊กกี้ก็จะนำน้ำชา ใส่ไปในโหลค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำต่างๆที่แม่ตุ๊กกี้ทำนะคะ ขายไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศตอนขายให้เด็กๆนะคะ เอ่อ ร้านของแม่ตุ๊กกี้ ส่วนมากน้ำที่เด็กๆชอบรับประทานนะคะ ชอบดื่มนะคะ จะเป็นอ่าชาเขียว ชาเขียวจะหมดก่อนทุกวันเลยนะคะ ปกติแม่ตุ๊กกี้จะทำน้ำทั้งหมดเก้า เก้าน้ำนะคะ ทุกอย่างจะเต็มโหลหมดเลยค่ะ นี้แม่ตุ๊กกี้ก็ขายตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ขายตอนเช้า เจ็ดโมงถึงแปดโมง แล้วก็ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะคะ หากเราสังเกตดูดีๆ ชาเขียวจะขายดีมาก ชาเขียวจะไม่ค่อยพอค่ะ โกโก้กับชานมก็จะหมดช้าหน่อย ส่วนมากโกโก้กับชานมจะเป็นของพี่ม.ปลายนะคะ แต่น้องม.ต้นชอบกินชาเขียวค่ะ อันนี้เด็กๆน่ารักมากเลย ต่อแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากๆเลยนะคะ ชาเขียว สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาทค่ะ แม่ตุ๊กกี้แถมไข่มุกให้ฟรีนะคะ เด็กๆสามารถมาเติมน้ำได้นะคะ แม่ตุ๊กกี้คิดแก้วละห้าบาทค่ะ <laughs> มี เอฟ ซี แฟนคลับของแม่ตุ๊กกี้ด้วยนะคะ เด็กๆคนนี้จะ เด็กๆ สองสาม คนนี้จะซื้อทุกวันเลยเช้าเที่ยงเลยนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็ยังไปอุดหนุนไก่แม่ตุ๊กกี้หน้าโรงเรียนอีกนะคะ เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ดูบรรยากาศแม่ตุ๊กกี้ขายน้ำไปเพลินๆก่อนนะคะทุกคน เด็กบางคนกินแก้วใหญ่มากๆเลยนะคะ แก้วละสามสิบบาท เอ้ย แก้วละยี่สิบบาทค่ะ แม่ตุ๊กกี้พูดผิด ขนาดสามสิบออนซ์นะคะ หนึ่งแก้วแล้วมีมาเติมอีกนะคะ แก้วใหญ่ ช่วงนี้อากาศร้อนขายดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่แม่ตุ๊กกี้ขายหมดแล้ว นี่หมดเกลี้ยงเลยค่ะ เหลือนิดหน่อย น้ำแข็งหมดพอดีเลยค่ะทุกคนวันนี้แม่ตุ๊กกี้ขายดีมากๆเลย วันนี้ขายไปประมาณ สามร้อย เกือบสี่ร้อยแก้วนะคะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ตุ๊กกี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ